ดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ แล้ววันนี้นะคะอยู่กับน้องจูเล็กแล้วค่ะคุณพี่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สาขาเสรีไทย 95 ค่ะคุณพี่คะวันนี้นะคะน้องจูเลียนะคะ มีรถให้พี่ๆได้ชมนะคะ มารีวิวอีกหนึ่งคันนะคะ เป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่ค่ะคุณพี่กับเจ้า Honda Jazz นะ เป็นตัว 1.5 S ค่ะคุณพี่ค่ะ ปี 2021 คันนี้บอกเลยนะคะว่าเลขไมล์นะวิ่งไปต่อโลเฉลี่ย 20,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ บอกเลยนะคะว่าไม่เยอะเลยคุณพี่ค่ะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 49,000 บาทเท่านั้นนะคะ คุณพี่ได้เป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยนะคะ คุณพี่ค่ะ แล้วก็ในส่วนของไฟนะคะ คุณพี่ได้เป็นไฟฮาโลเจนนี่ ได้เป็นไฟฮาโลเจนนะคะคุณพี่แล้วก็ตัวกระจังหน้าเขาเนี่ยคือจัดมาให้ใหญ่ ๆ เป็นโครเมียมแบบนี้ตัดกับสีดำลายรังผึ้งบอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ ในส่วนของตัวนี้คุณพี่ขาได้เป็นล้อกระทะแบบนี้มาให้นะคะคันนี้นะคะได้นะคะคุณพี่ขาบอกเลยนะว่าได้ขอบ 15 นิ้วแบบนี้สวยๆเลยคุณพี่ใครไม่ชอบนะเอาไปเปลี่ยนได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคันนี้อยู่ตรงนี้นี่ กระจกก็ได้เป็นแบบพับไฟฟ้าคุณพี่คะ <coughs> ขออภัยค่ะ แล้วก็ในส่วนของเหลี่ยมสันตัวรถด้านข้างบอกเลยว่าคมกริบเลยคุณพี่ ไม่มีรอยบุกรอยลักยิ้มเลยนะคะคุณพี่คะให้ดูนะคะ ในส่วนของหัวน็อตนะคะ หัวน็อตนะคะ คุณพี่คะเสาบีนะคะ ไม่มีการขยับเขยื้อนใดๆทั้งสิ้นหัวน็อตนะคะ ยังคมๆเดิมๆอยู่นะคุณพี่คะในส่วนของด้านนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ คุณพี่หัวน็อตนะก็ยังเป็นหัวน็อตเดิมๆคมๆเนี่ยค่ะ นี่กระจกนะคะ Honda เดิมๆรอบคัน ในส่วนของด้านหลังนี่คุณพี่ค่ะเขาเปิดออกมาจะเป็นแบบโช้คแบบนี้เรียบร้อยนะคะ พื้นที่ด้านหลังก็ให้มาแบบจัดเต็มกว้างขวางนะคะ คุณพี่ขาในส่วนของไฟก็ได้เป็นไฟเดิมๆจากโรงงานนะคะ อ่ะนี่เลยอุปกรณ์ฉุกเฉินเขามีมาให้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณพี่ขาบอกเลยนะว่าพื้นที่ให้มากว้างขวางจัดเต็มเบาะนะคะ สามารถที่จะพับลงแบบนี้ได้ เห็นไหมว่าเบาะพับออกมาแล้วอะ เรียบสนิทแบบนี้เลยคุณพี่ เบาะเรียบสนิทเวลาเราพาเด็กๆไปไหนไกลๆอ่ะเราจะให้น้องๆเขานอนในรถคุณพี่ค่ะ ก็ไม่ใช่ปัญหานะคะ เนื่องจากว่าเบาะเขาเนี่ยพับเรียบสนิทบอกเลยว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ นอนในรถได้เลยนะคะ ในส่วนของหัวน็อตก็นี่เห็นไหมว่าหัวน็อตก็ไม่มีการขยับใดๆทั้งสิ้นนะ หัวน็อตคมๆเดิมๆนะคะคุณพี่ขาได้เป็นโช้คแบบนี้ เห็นไหม ในส่วนของรอยก็ไม่มีร่องรอยการขีดข่วนนะคะคุณพี่ขายังสวยๆเลยนะคะด้านนี้ก็คงเป็นไฟเดิมๆจากโรงงานหัวน็อตก็ไม่มีขยับ รอยไฟนะคะก็ไม่มีแตกร้าวใดๆทั้งสิ้นอันนี้ก็เป็นเดิมๆโรงงาน นะคะ คุณพี่รถเข้าใหม่นะคะไม่ต้องซีเรียสนะถ้าหากว่ามันมีรอยนิดหน่อยๆนะคุณพี่นะ หมายถึงว่าสกปรกอะไรเงี้ยเราซีลให้แน่นอนเปิดออกมาคุณพี่คะเห็นไหมว่านี่เห็นไหมว่าพื้นที่เขาให้มาแบบกว้างขวางแบบนี้ แล้วก็ยกขึ้นมานะคะตั้งแบบนี้ ครึบครึบ โอเค น้องอาจจะยกแรงไปเพราะมันสามารถที่จะพับไปข้างหลังได้อีกด้วยเบาะนะคะนี่เลยคุณพี่ในส่วนของพื้นที่ด้านหลังเขาก็ให้มาแบบจัดเต็มคุณพี่ขาพื้นที่กว้างขวางนะคะมีกระเป๋าจิงโจ้มาให้1จุดเลยด้วยกัน สำหรับคันนี้นะคะคุณพี่คันนี้ใครอยากได้คุ้มค่าคุ้มราคามากๆให้ดูในส่วนของหัวน็อตนะคุณพี่ก็ไม่มีการขยับเขยื้อนใดๆทั้งสิ้นนะคะหัวน็อตด้านนี้ก็เช่นเดียวกันเลยเห็นไหมนี่เลยนะคะคุณพี่ขาบอกเลยว่าใช้งานสะดวกสุดๆไปเลยนะคะ นี่ พับเบาะลงไป เปิดออกมาด้านนี้กันบ้างคุณพี่นี่เห็นไหมว่า ด้านหน้านะคะห้องผู้โดยสารนะห้องคนขับ พื้นที่กว้างขวางมากๆเลยนะคะเดี๋ยวน้องเข้าไปนั่งให้ดูนะคะคุณพี่ในส่วนของพื้นที่นะคะคุณพี่คะให้แบบจัดเต็มที่วางแก้วเขา built-in มาให้แบบนี้ เห็นไหมว่าสวยงามมากๆค่ะพวงมาลัยได้เป็นแบบ3ก้านนะคะคุณพี่ค่ะแล้วก็ในส่วนของ คอนโซล ด้านหน้านะคะก็ได้เป็นแบบวิทยุเดิมโรงงานคุณพี่แล้วก็แอร์นะคะก็สามารถที่จะปรับอุณหภูมิองศาตามที่ตัวเองต้องการได้อีกด้วยนะคะในส่วนของตรงนี้นี่เขายังไม่ได้แกะเลยพลาสติกนะคุณพี่นะ คันนี้ได้เป็นเบาะผ้านะคะคุณพี่ค่ะได้เป็นเบาะผ้า สีเทานะคุณพี่นะบอกเลยว่าระบายอากาศได้ดีมากๆนะสำหรับเบาะผ้า เนี่ยค่ะ เกียร์อัตโนมัติคุณพี่คันนี้นะคะบอกเลยว่าพื้นที่เขาให้มากว้างขวางสำหรับแจ๊สนะคะคุณพี่แล้วก็นี่ มีกระจกมาให้แบบนี้1จุดนะคะแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นที่บังแดดนะคะคุณพี่คะ นี่เราสามารถที่จะทำแบบนี้ได้ด้วยนะเดี๋ยวให้ดู เราสามารถที่จะทำแบบนี้ นี่ก็คือบังแดดอะค่ะคุณพี่ เราสามารถที่จะบังแดดแบบนี้ได้นะคะนี่ สามารถที่จะทำได้หมดเลยนะคะคุณพี่คะ แล้วก็ในส่วนของด้านบนเพดานนะคะก็ไม่มีรอยเจิมนะคะเพดานสวยกริบเลยคุณพี่สวยแบบสวยใสสะอาดเลยในส่วนของเพดานนะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะคันนี้ก็จะประมาณนี้คุณพี่ วิทยุนะก็เปิดเพลงได้ปกติเลยคุณพี่ก็หาตัวสายนะคะมาเชื่อมได้เลยนะคะคุณพี่คะก็เชื่อมได้ปกติเลยคุณพี่เปิดเพลง ฟังเพลงนะคะ ได้ปกติทุกอย่างเลยนะคะแอร์ก็สามารถที่จะปรับได้ เพราะว่าเขาจะมีในส่วนของช่องปรับของด้านนั้นๆ คุณพี่จะได้ไม่ต้องแบบว่าตีกันเนาะบางทีอุณหภูมิแต่ว่าความเร็วของความแรงของลมอะไรเงี้ย คุณพี่สามารถที่จะปรับแยกกันได้นะคะ อาจจะไม่ได้แยกซ้ายขวา แต่ก็ยังมีที่ปรับมาให้เราปรับอีกด้วยเนาะ คันนี้นะคะ มีระบบการลื่นไหลคุณพี่ นี่มีมาให้แบบนี้ กระจกด้านข้างนะคะ ได้เป็นแบบออโต้บานหนึ่งแล้วก็ได้เป็นแบบไฟฟ้าอีก3บานเลยทีเดียวนะคะ บอกเลยว่าคันนี้คุ้มมากๆนะคะ เห็นไหม ตัวด้านประตูเขานะตัดกับโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะในส่วนของอีกด้านหนึ่งหัวน็อตให้ดูเลยสำคัญมากนะคะ หัวน็อตคุณพี่เดี๋ยวหนูจะซูมให้ดูใกล้ๆหัวน็อตนะคะ เราซูมให้ดูกันแบบนี้เห็นๆเลยนะคะ ชัดมากเวอร์นะคมคมคุณพี่คมคมนะคะ คมคมคืออะไรคมคมคือไม่มีการเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะคะ รถของเราการันตีได้เลยนะคะ ว่าไม่มีการกลับสีกรอไมล์พลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ นี่ข้างบนสวยกริบอยู่เลยคุณพี่ค่ะ ให้ดูกันต่อ ในส่วนของห้องเครื่องกันต่อคุณพี่ค่ะ อ่ะนี่เลยนะคะ ห้องเครื่องคุณพี่นี่เห็นไหมห้องเครื่องนะคะ ยังสวยกริบอยู่เลยคุณพี่ค่ะคันนี้นะ ห้องเครื่องสวยมากๆเลยค่ะ คุณพี่ค่ะ ห้องเครื่องนะคะ ก็ไม่มีน้ำมันไหลออกมาเลยนะคะ แล้วก็การทำงานของห้องเครื่องของเจ้าคันนี้ก็ปกติดีคุณพี่ให้เห็นนะคะ ให้ซูมให้ดูอ่ะให้เห็น ทุกอย่างอันนี้เป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพคุณพี่น้องซูมให้เห็นกันแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของหัวน็อตนะคะ ด้านนี้คุณพี่เห็นได้เลยว่าไม่มีการขยับเขยื้อนใดๆทั้งสิ้นนะคะ เห็นไหมว่านี่ หัวน็อตยังคมๆเดิมๆด้านในก็เช่นเดียวกันนะคะ นี่เลย ทุกส่วนนะคะเราจะให้ดูนะคะ หัวน็อตนี่สำคัญมากคุณพี่หากรถมีการแบบว่าเปลี่ยนอะไรมาอะไรเงี้ยมันจะเห็นได้ชัดเลยนะคะ รูระบายอากาศค่ะคุณพี่แล้วก็สติกเกอร์เดิมโรงงานนะคะ เป็นอีกหนึ่งจุดที่สังเกตได้ แล้วก็ตัวนี้ก็คือตัว feeler นั่นเองคุณพี่ก็ถ้าเป็นเดิมๆก็จะกดระบุแบบนี้เห็นไหม ประมาณนี้เลยคุณพี่ค่ะ แล้วก็ในส่วนของด้านนี้เห็นไหม เดิมๆทุกอย่างในส่วนของแผ่นกันความร้อนเดี๋ยวเรามีมาให้นะคะ คุณพี่ค่ะนี่เลยนะคะหัวน็อตของอีกด้านหนึ่งนะคุณพี่นะก็ไม่มีการขยับใดๆทั้งสิ้น ไม่มีการถูกงัดแงะแน่นอนนะคะ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันให้ดูด้านในด้วย ให้ดูกันแบบนี้เลยในส่วนของด้านในแล้วก็ด้านนอกนะคะ นี่เลยเห็นไหม อ่ะคุณพี่ คันนี้นะคะก็สรุปโดยรวมนะผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทคุณพี่ เป็นตัว Honda Jazz นะคะ เป็นตัว 1.5S นะคุณพี่ ปี 2021 นะคะ คันนี้สวยงามมากๆคุณพี่คะใครหาอยู่ใครสนใจนะคะคุณพี่ก็สามารถที่จะทักแชทน้องมาได้เลยนะคะ หรือโทรมาที่เบอร์โทรนะคะ 097 เลย 239 66โอ้ขออภัยค่ะ 17 ค่ะคุณพี่คะ คันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะคะ คุณพี่ขาราคานะคะอยู่ที่ 49,000 บาทกับงวดผ่อนประมาณ 7,000 กว่าบาทต่อเดือนนะคะ คันนี้นะคุณพี่ Honda Jazz 1.5S นะคะคุณพี่คะเป็นปี 2021 ปีใหม่ด้วยนะคะ หากใครสนใจนะคะคุณพี่ขาสามารถกดที่รายละเอียดเพิ่มเติมอ่ะ เพิ่มเติมนะ แล้วก็หลังจากนั้นจะมีไลน์น้องนะคะ คุณพี่สามารถแอดไลน์ ตัว JU นะคะ LIA แล้วก็ _49 แอดมาได้เลยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ